ไม่มา
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูหวันติดภารกิจนะคะ วันนี้จะให้นักเรียนนะคะ เป็นการเฉลยข้อสอบที่เราสอบไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ จะเป็นในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ ซึ่งครูหวันก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะ อธิบายให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ โดยนะคะ เราจะมีดวงอาทิตย์นะคะ
ใช่ หนูลงวันที่ยี่สิบหมดเลย
เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ
ที่หนู
อ่า
ที่ที่หนูทำอะไร
อ่ะเรามีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ
ก็คือชุดที่สอง
โดยมีระบบสุริยะทั้งหมดนะไอ้โดยมีดาวเคราะห์ทั้งหมดแปดดวงด้วยกันนะคะ
ใช่ ใช่
ก็มีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวเสาร์
เออ
ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี
เออ ใช่ใช่
ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนนะคะอ่ะนะ อันนี้ก็ครูแหวนอธิบายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแหวนขออนุญาตไปเฉลยเลยแล้วกันนะคะ
ที่ส่งคลิปไปเลยเหรอ ทั้งสามห้อง
ไม่มีสีขาวอะเอาสีขาวแล้ว
อ่า
ไปขอกับใครนะ พี่ป้อม นี่ไง
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูแหวนขออนุญาตเฉลยข้อสอบสิบข้อด้วยกันนะคะอ่าอันนี้คือเรียงลำดับขนาดใหญ่ไปหาเล็กนะคะ
แมส ที่หนูไอไอไอสอนสอนออนไลน์ส่งไปได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นระบบสุริยะนะคะ ก็คือยังเล็กอยู่นะคะ ซึ่งสิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือเอกภพนะ เอกภพนี่คือใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะคะ รองลงมาจากเอกภพ เอกภพนะคะ จะมีเพียงแค่หนึ่งเอกภพก็คือใหญ่ๆเลย ซึ่งภายในเอกภพประกอบไปด้วยกาแล็กซี่ กาแล็กซี่เป็นล้านๆกาแล็กซี่นะคะ โดยในหนึ่งกาแล็กซี่ก็จะมีระบบสุริยะอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งระบบสุริยะเราอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสาม ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อใดเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะ อันนี้ง่ายมากนะคะ จุดศูนย์กลางก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งดาวฤกษ์ก็คือดาวที่สามารถให้แสงสว่างในตัวเองได้นะคะ แต่ว่าดาวเคราะห์ไม่สามารถที่จะมีแสงได้นะคะ เขาอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์นะ ต่อไปข้อนี้เป็นคำถามดาวจุดๆๆก็คือให้สัญลักษณ์เป็น โอ เป็นดาวที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สองได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดแค่นี้รู้เลยนะคะอ่าถ้าบอกว่าดาวฝาแฝดนี่ก็คือต้องเป็นดาวอะไรคะ ดาวศุกร์ใช่ไหมห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สองใช่ไหมคะ เพราะว่าอันดับแรกก็คือดาวพุธศุกร์แล้วก็มาเป็นโลกของเรานะคะ และดาวศุกร์ก็ยังได้ฉายาว่าเป็นฝาแฝดของโลกนะคะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นดาวศุกร์ได้ด้วยนะคะ ในช่วงเวลาเช้าตรู่แล้วก็พลบค่ำนะคะ ก็จะเป็นดาวอะไรนะ ดาวประกายพฤกษ์กับดาวประจำเมืองนะ ต่อไปคำถามที่สี่ค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดในระบบสุริยะได้รับสมญานามว่าเป็นเตาไฟแช่แข็งนะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ เตาไฟแช่แข็งก็คือดาวดวงแรกเลยคือดาวพุธนะคะ ซึ่งดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด กลางวันก็ร้อนมาก กลางคืนก็โอ้โห เย็นเลยนะคะ แข็งเลย แข็งทั้งตัว เลือดไม่ไหลตายเลยนะ อ่า นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นอุณหภูมิสูงในตอนเช้าถ้าสูงมากถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด องศาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นบ้านเราเป็นไง สี่สิบ องศานี่ก็คือเอ่อตับจะแตกแล้วนะ แต่พอตกกลางคืนค่ะนักเรียนติดลบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศานะคะ เป็นไงคะ อยู่ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแค่ติดลบศูนย์องศานี่ก็คือเกิดหิมะแล้วนะ อ่า ต่อไปข้อห้านะคะ ข้อความใดกล่าวถูกต้องกับดาวศุกร์ นะคะ ดาวที่ไม่มีบริวารมีดาวศุกร์กับดาว อ่า ดาวพุธกับดาวศุกร์ไม่มีบริวารนะ ข้อแรกมีบริวารหนึ่งดวงไม่ใช่แน่นอน ได้รับสมญานามว่าเป็นโลกยักษ์ไม่ใช่นะคะ เพราะโลกยักษ์ก็คือดาวพฤหัสบดี อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สามไม่ใช่ เพราะว่าดวงอาทิตย์เป็นไงคะ อยู่อันดับไอ้ไม่ใช่เพราะว่าอันดับที่สามเป็นโลกของเรานะ ข้อนี้จึงตอบข้อสี่ค่ะ มีทิศทางการหมุนรอบตัวเองที่ตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์ดวงอื่นนะ นักเรียนจำไว้เสมอว่าดาวเคราะห์ทุกดวงจะหมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา ยกเว้นดาวศุกร์ดวงเดียวที่หมุนตามเข็มนาฬิกานะ โลกของเราเหมือนกันนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ โลกของเราหมุน อ่าใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้เกิดกลางวันกลางคืนใช่ไหมคะ ถ้าหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันทำให้เกิดฤดูกาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโลกจะต้องเอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศานะคะ โอเค ข้อหกค่ะ วัตถุในข้อใดเป็นรูปวงรีระยะห่างจากดาวอังคารกับดาวพฤหัส นั่นก็คือเป็นตัวที่ไปแบ่งแบ่งระหว่างดาวเคราะห์ชั้นนอกกับดาวเคราะห์ชั้นใน กลุ่มที่ใช้แบ่งดาวเคราะห์ชั้นนอก ดาวเคราะห์ชั้นในเราเรียกมันว่าดาวเคราะห์น้อย กลุ่มดาวเคราะห์น้อยจะประกอบไปด้วยหินนะหินจำนวนมากนะคะ เป็นพวกฝุ่นแก๊สจำนวนมากนะคะ เขาเรียกว่ากลุ่มดาวเคราะห์น้อยนะ พุธศุกร์โลกอังคารนะคะ พุธศุกร์โลกอังคารสี่ใช่ไหมคะสี่ดาวเคราะห์อยู่วงดาวเคราะห์ชั้นในนะ เป็นดาวเคราะห์หิน พฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอก ดาวเคราะห์ชั้นนอกจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแก๊สอ่าอะไรนะ เอ่อ คาร์บอนไดบ้างนะคะ ฮีเลียมนะคะ พวกนี้เนาะ ข้อเจ็ดค่ะ ถ้าใช้ระยะห่างจากดาวเคราะห์กับดวงอาทิตย์เป็นเกณฑ์ โดยโลกของเราเอาโลกเป็นหลักนะ เอาโลกเป็นหลัก ดาวเคราะห์ดวงใดอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะ ตอบข้อนี้ง่ายมาก ก็ต้องเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คือถ้าเราใช้โลกเป็นหลักก็ตามพุธกับศุกร์ก็ยังอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า
ใหญ่ ต้องทางใหญ่น่ะ
นะ อ่าต่อไปข้อ
เด็ก เดี๋ยวพี่ส่งวิธีการสอนให้ตอนเย็นนะ
แปด นะคะ เพราะเหตุใดสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลจัดให้ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระ
เออเดี๋ยวพี่แจ้งก่อน พี่ก็จะไม่ใช้โทรศัพท์ละ
นะคะ ที่จริงพลูโตในสมัยก่อนดาวเคราะห์มีทั้งหมดเก้าดวงด้วยกัน แต่ว่าเขาตัดพลูโตออกตอนนี้ดาวเคราะห์ก็เลยเหลือแปดดวง เนื่องจากว่าดาวพลูโตเนี่ยมันไม่คือเขาเรียกว่ามันโคจรทับกับ ดาวเนปจูนทับกันบ้าง แล้วก็โคจรคือใช้เวลานานมาก ก็เลยว่าอ่ะตัดออกเลยให้ไปเป็นดาวพลูให้ไปเป็นดาวเคราะห์แคะเลยนะคะ ดาวพลูโต ข้อนี้จึงตอบข้อสามนั่นเองนะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ ดาวพุธและดาวศุกร์มีอะไรที่เหมือนกัน อย่างที่ขวัญบอกไปแล้วว่าดาวที่ไม่มีบริวารคือดาวพุธและดาวศุกร์โลกมีหนึ่งดวงใช่ไหมคะ เยอะที่สุดคือดาว เสาร์นะคะ ประมาณเจ็ดสิบเก้าดวง รองลงมาเป็นดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสประมาณ เจ็ดสิบสองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นักเรียนไปดูอีกทีหนึ่งเนื้อหาที่ขวัญส่งให้นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งดาวบริวารนะคะ ไม่มีเนาะ ระยะห่างก็คือไม่เหมือนอยู่แล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เหมือนนะคะ เส้นวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่เหมือนนะคะ และข้อสุดท้าย Y กับ Z นะคะสะเก็ดดาวลุกไหม้นะคะ Z คือสะเก็ดดาวขนาดใหญ่ ข้อนี้จึงตอบดาวตกและอุกาบาต อุกาอาดาวตกเนี่ยก็คือ Y มันเป็นสะเก็ดดาวลุกไหม้นะคะ มันจะไหม้พอตก คือไหม้ก่อนที่จะตกถึงพื้นโลกนะ ฉะนั้นพอถึงพื้นโลกก็ไม่มีร่องรอยอะไรแหละ แต่ถ้าเป็นสะเก็ดดาวขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นอุกาบาตก็คือ Z นะคะ คือมันเกิดการเผาไหม้แหละ เมื่อมันวิ่งผ่านอากาศมันเกิดการเผาไหม้แหละ แต่ทีเนี้ยนะคะ มันเผาไหม้ไม่หมด เพราะว่ามันเป็นขนาดใหญ่ มันก็เลยมีเขาเรียกว่ามีเอ่อวัตถุหรือว่ามี เอ่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ หลักฐานอะไรอย่างเงี้ยที่มันตกมายังพื้นโลกนะคะ ก็คือ อ่าอุกาบาตนั่นเอง นะโอเคนักเรียนคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเฉลยข้อสอบนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนเฉลยเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อทุกแผ่นเลย แล้วก็ถ่ายรูปลงในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวครูแหวนจะตรวจและให้คะแนนนะคะ โอเคค่ะ